สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวห้องพักเรานะครับ ที่เราจะอยู่กันทั้งหมดก็ประมาณ 1 สัปดาห์กว่าๆนะครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ติด เขาเรียกว่าชั้นลอยนะครับ หรือว่าติดหลังคานะครับ ซึ่ง ที่นอนตรงนี้นะครับเป็นของพี่โบ๊ทนะครับ สำหรับมุมที่พี่โบ๊ทจะนอนเห็นนะครับก็คือ ยอดเขานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ผมเป็นการเปิดหน้าต่างออกไปก็จะเห็น ทิวเขานะครับ ผมฝั่งนี้นะครับผม อันนี้ก็คือมุมของ เหมือน ที่นอนแบบ Business Class นะครับ อันนี้นะครับผม ส่วนห้องของเราก็จะเป็น ข้างในนะครับ อันนี้เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็น2เตียงนะครับ ซึ่งช่างภาพของเราก็จะ นอนกันตรงนี้นะครับ อันนี้โปรโมเตอร์ใหญ่เราอยู่ตรงนี้นะครับ โดยการ
นอนแล้วครับ
มีห้องก็คือเป็นชั้นใต้หลังคาเหมือนกันนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ส่วนของผมนอนก็จะเป็น
พื้นครับ
วิวนะครับ
ไม่ใช่
ไอ้เอาใช่
ไม่ใช่พื้น
โอ้วิวเหมือนกันกับของพี่โบ๊ทนะครับ วิวฝั่งเดียวกันนะครับ ผม ส่วนของพี่ไทม์ก็จะเป็น มุมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เข้าน้ำยังล็อกไม่ได้นะ
นี่นะครับผม ซึ่งไฮไลท์มันก็อยู่ตรงที่มันจะเจอยอดเขา Mont Blanc นะครับ อยู่ข้างหลังนะครับผม แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ยอดเขา Mont Blanc แล้วก็มีป่าสนนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ มุมที่เห็นนะครับ ส่วน ประตูด้านทิศเหนือนะครับ บนหัวนะครับ ก็สามารถมองเห็นวิว เป็นแบบนี้นะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับผม และ ขาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำที่แบบ Exclusive มากๆนะครับ แบบว่าแบบ วิวที่ใครเข้ามาก็อยากมา ดูห้องน้ำของเรานะครับผม ของเรานะครับก็จะ อยู่เป็นส่วนตัวนะครับผม นี่นะครับผม มีคนเล่นในห้องน้ำก่อนนะครับ มีอ่างอาบน้ำนะครับ มีแบบ ที่ ล้างหน้านะครับผมแล้วก็มีฮีเตอร์นะครับข้างในนะครับ ซึ่งที่สำคัญนะครับ มุมดูนะครับผม อาบน้ำแบบพาโนรามาครับ เห็นเทือกเขา Mont Blanc นะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับผมแบบมองเห็นมุมนี้180 องศาฝั่งทางทิศเหนือของเทือกเขา Mont Blanc นะครับ ก็ ถ้าแบบว่า อาบน้ำอยู่นะครับ ก็จะเห็นแบบนอนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มองไปก็จะเห็นแบบยอดทิวสนนะครับ โหดูมุมของคนที่อาบน้ำมุมนี้นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์ก็คือไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็กระดาษชำระนะครับ ให้นะครับ แล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็เป็นลิ้นชักนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บของกันนะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ห้องของเรานะครับผม ส่วน ถ้าเราเดินลงไปนะครับ เป็นชั้น3นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่แบบที่ประชุมนะครับ ไว้สำหรับประชุมทำงานนะครับ แล้วก็มีเป็น ไฟนะครับ แล้วก็โต๊ะ แล้วก็ที่ทำกับข้าวทานข้าวกันนะครับ ส่วนข้างหน้าก็เดี๋ยวเราจะลงไปพาไปดูนะครับว่า เป็นแบบไหนนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ทำกับข้าวหรือทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของครัวนะครับ แล้วก็เป็นเตาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็มีของนะครับ ใช้นะครับไมโครเวฟนะครับ ห้องก็จะมีพวกเครื่องทำกาแฟเครื่องครัวนะครับให้นะครับหม้อหุงข้าวนะครับ แก้วนะครับ จานชามนะครับ ก็ ค่อนข้างเพียบพร้อมนะครับ แก้วไวน์นะครับผม หม้อนะครับ กระทะไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มีกาแฟนะครับ เป็นพริกไทย น้ำมันมะกอกซอสเกลือนะครับผม อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีเตาผิงให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จุดจริงนะครับ เพราะว่ากลางคืนนี้หนาวนะครับ แล้วก็กลางวันนี้ออกจะร้อนครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ เดินออกไปนะครับจากชั้น3นะครับ ก็จะเห็น ว่ามุมเทือกเขา MON Blanc นะครับ ที่เราเห็นกันข้างหน้านะครับผม ซึ่งเป็นยอดที่ เราจะต้องปีนนะครับ แล้วก็นักวิ่งเทรล UTMB จะต้อง วิ่งนะครับ ไปที่ยอดเขา MON Blanc นะครับ จุดนี้นะครับผม ซึ่งพรุ่งนี้นะครับผม แล้วก็จุดนี้จะเป็นแบบลานกิจกรรมนะครับ และจอดรถนะครับ ซึ่ง พิธีกรคนสุดหล่อแล้วก็กำลังจะไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเมืองนะครับ เทือกเขาของ MON Blanc นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เมือง Chamonix นะครับที่ อยู่รอยต่อนะครับ ระหว่างฝรั่งเศสนะครับที่จะวิ่งนะครับ แต่ว่าจะวิ่งไปที่ 3 เมืองนะครับ ก็คือฝรั่งเศส อิตาลี และก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ข้างล่างนะครับ ชั้นหนึ่งก็จะเป็น แบบ ที่สามารถที่จะประชุมแล้วก็ปิกนิกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะปิ้งย่างกันด้วยนะครับผม คาดว่านะครับผม ก็ ชั้นของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สถานที่ที่ สามารถที่จะนั่งทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่ไผ่นะครับ ที่เป็นพิธีกรอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่จะเป็น buddy ของเราในการ ไปทัวร์ Chamonix แล้วก็ในพื้นที่ต่างๆของ UTMB นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ ใครที่มีโอกาสได้มาเมืองนี้ก็มาบอกเล่าคุยกันได้ในช่องนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ